สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
พิมพ์ค่ะ
วันนี้มาพบคุณหมอหลังจากผ่าตัดไปนานแค่ไหนแล้วคะ
สี่เดือนแล้วค่ะ
อืมสี่เดือนแล้ว เป็นเทคนิคไหนไปคะ
รอบปานนมแผลเล็ก
อ่าเป็นแผลเล็กอ่าก่อนหน้าที่จะมาตัดหน้าอกเนี่ยมีปัญหาอย่างเช่นหน้าอกใหญ่หรือหน้าอกคล้อยไหมคะ
หน้าอกใหญ่แล้วก็หย่อนคล้อยนิดนึงอ่ะ
อืมแต่ว่าก็ยังได้เป็นแผลผ่าตัดแบบแผลเล็กเนาะ
ใช่แผลแผลเล็ก
อืมแล้วการผ่าตัดเป็นยังไงคะเจ็บไหมเอ่ย
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
แล้ว <laughs> ดูแลตัวเองยากไหมคะ
ก็ง่ายนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีสายเดน มีถุงเดนอ่ะ
อืม
มันก็สะดวก ดูแลตัวเองก็โอเค
ก็คือเทคนิคของคุณหมอเนี่ยก็จะทุกคนเลยจะไม่มีถุงห้อยออกมาเลย
ใช่ไม่มี คล่องตัว
แล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ที่ได้
พอใจมาก พอใจมาก
รู้สึก รู้สึกคุ้มค่าไหมคะ
คุ้ม
แล้วการดูแลของคุณหมอเนี่ยที่มาทำแผลทุกครั้งแล้วก็โรงพยาบาลคุณพยาบาลเป็นยังไงบ้างคะ
ดีทุกอย่างเลยอะมาทุกครั้งก็เจอกับคุณหมอทุกครั้ง ไม่ว่าจะทำแผลหรืออะไร คุณหมอทุกครั้งเลย คุณหมอทำเองหมดค่ะ
แล้วสถานที่โรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างคะ
สถานที่ก็สะอาด กว้าง โอเคมากๆที่นี่
จนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยมั่นใจในตัวคุณหมอมากขึ้นยังไงบ้างคะ
มั่นใจมาก เห็นแผลแล้วพอใจมากๆ
อืมแล้วอย่างนี้มีอะไรอยากจะแนะนำถึงเพื่อนๆพี่ๆที่อยากจะตัดหน้าอกไหมคะ
ก็ใครที่อยากจะตัดก็อยากให้อยากแนะนำให้มาที่นี่ ถ้าแบบก็เก็บเงินให้ให้ได้แบบทำที่ดีๆไปเลยทีเดียว ไม่ต้องแบบไปทำที่แบบไม่ดีแล้วก็ต้องมาแก้กันอะไรเงี้ย ไม่ต้องเจ็บหลายรอบ
เจ็บตัวซ้ำด้วยเนาะ
ใช่ มันเสียเวลา
โอเคเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
แต่ไว้เรามาเจอกันคราวหน้านะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ